ตอนที่หนึ่ง บ้านมรณะ เสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะดังลั่นก่อนจะดับลงเมื่อถึงหน้าบ้านไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่ริมเนินเขาบ้านหลังนี้เคยเป็นของคุณทวดสายซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อนหลังจากที่ปล่อยทิ้งร้างไว้นาราได้รับมรดกบ้านหลังนี้อย่างไม่คาดคิดเมื่อทนายแจ้งว่าเธอเป็นทายาทเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ บรรยากาศรอบบ้านเงียบสงัดยกเว้นเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่จนใบไม้ไหวดังเสียดแทงความเงียบบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ดูทรุดโทรมด้วยสีที่ซีดจางและกระจกหน้าต่างแตกร้าวบางบานนารายืนมองบ้านอย่างครุ่นคิดใจหนึ่งรู้สึกตื่นเต้นกับการเริ่มต้นใหม่แต่อีกใจกลับรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ไม่อาจอธิบายได้ เธอก้าวเท้าเข้าไปในบ้านประตูไม้หนาหนักส่งเสียงเอียดอาดเมื่อถูกผลักเปิดกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าคลุ้งกระจายเข้าจมูกห้องโถงใหญ่ตรงกลางบ้านมีโคมไฟเหล็กแขวนอยู่กลางเพดานผนังบ้านเต็มไปด้วยรูปภาพเก่าๆที่แขวนอย่างไม่เป็นระเบียบรูปของคนในสมัยก่อนหน้าตาเรียบเฉยแต่แววตาคล้ายกำลังจ้องมองเธออยู่ นาราไล่เปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อให้แสงสว่างและอากาศใหม่ๆไหลเข้ามาเสียงลมพัดหวิดหวิวผ่านช่องหน้าต่างทำให้เธอขนลุกเป็นแค่เสียงลมหน้าเธอบอกกับตัวเองเบาๆแต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างไม่อาจควบคุมได้ เมื่อเดินสำรวจไปทั่วบ้านเธอพบประตูบานหนึ่งที่ถูกปิดล็อกไว้ประตูบานนี้แตกต่างจากประตูอื่นตรงที่มีรอยข่วนลึกบนเนื้อไม้ราวกับมีบางสิ่งพยายามดิ้นรนจะเปิดออกนาราลองดันประตูแต่ก็ไม่ขยับแม้แต่น้อยราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกดทับไว้ ในคืนแรกที่เธอพักอยู่เธอฝันประหลาดฝันเห็นหญิงสาวในชุดขาวผมยาวปรกหน้ากำลังนั่งร้องไห้อยู่ในห้องโถงใหญ่เสียงสะอื้นของเธอสะท้อนก้องราวกับมีใครอีกคนอยู่ด้วย ช่วยฉันด้วยเสียงนั้นดังแว่วเข้ามาในหัวของนาราก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นด้วยความสะดุ้งหยาดเหงื่อชุ่มเต็มหน้าผากเธอมองรอบห้องไม่มีอะไรผิดปกติแต่กลิ่นอับของบ้านยังคงชัดเจนในลมหายใจ ตอนที่สอง เงาในกระจก วันที่สองนาราตัดสินใจทำความสะอาดบ้านเธอพบกระจกบานใหญ่กรอบทองตั้งอยู่ในห้องใต้บันไดกระจกนี้มีลวดลายแกะสลักเป็นรูปเถาวัลย์เลื้อยคล้ายกำลังพันรัดอะไรบางอย่างดวงตาของเธอสบเข้ากับเงาตัวเองในกระจกแต่ภาพในนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ช้ากว่าความเป็นจริง เธอยืนมองกระจกอยู่นานก่อนจะรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆเป่ารดต้นคอหันกลับไปมองก็ไม่พบใครแต่เมื่อหันกลับมามองกระจกอีกครั้งเธอเห็นบางสิ่งปรากฏขึ้นเบื้องหลังในเงาสะท้อนหญิงสาวในชุดขาวปรากฏตัวอยู่ในเงามือซีดขาวแนบกับกระจกริมฝีปากขยับเหมือนกำลังพูดบางอย่างแต่ไร้เสียงใดๆหลุดออกมา นารากรีดร้องและวิ่งออกจากห้องใจเต้นรัวด้วยความกลัวเธอรีบโทรหาพลอยเพื่อนสนิทที่มักจะไม่เชื่อเรื่องลี้ลับพลอยหัวเราะกับสิ่งที่นาราเล่าแกคงคิดไปเองน่าแค่บ้านเก่าเสียงมันก็หลอนแล้ว แต่ในคืนนั้นเงาในกระจกปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจน ปล่อยฉันออกไป ตอนที่สามห้องปริศนา ในเช้าวันต่อมานารายืนจ้องประตูบานที่ถูกล็อกอีกครั้งความสงสัยเริ่มเข้าครอบงำเธอใช้ทุกอย่างที่พอจะหาได้ลองงัดแงะแต่ประตูยังคงแน่นสนิทเธอเดินวนไปที่ห้องใต้บันไดอีกครั้งกระจกบานใหญ่ยังตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิมลวดลายเถาวัลย์บนกรอบดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปมาเมื่อเธอจ้องมองนานเกินไป เธอสังเกตเห็นตัวอักษรที่สลักไว้ตรงขอบล่างของกรอบกระจกตัวอักษรลึกลับที่ดูเหมือนบทสวดภาษาลาตินอนาราจำได้เล่าๆว่าเคยเห็นตัวอักษรเหล่านี้ในหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับไสยศาสตร์เธอตัดสินใจถ่ายรูปส่งไปให้พลอยเพื่อขอคำแนะนำ คืนต่อมาเสียงขูดขีดดังขึ้นจากประตูห้องที่ล็อกไว้ราวกับมีเล็บยาวๆกำลังกรีดเนื้อไม้นาราเดินไปหยุดยืนตรงหน้าประตูใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ใครอยู่ข้างใน เธอถามเสียงสั่นเครือไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมพัดเบาๆและเสียงขูดขีดที่ดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม เธอหมุนตัวกลับไปจะหนีแต่พบว่าประตูทางออกปิดสนิทเองโดยที่เธอไม่ได้แตะต้องกระจกบานใหญ่สะท้อนเงาของหญิงสาวในชุดขาวกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอใบหน้าซีดเผือดดวงตาว่างเปล่าเหมือนหลุมดำเธอกรีดร้องแต่เสียงของเธอกลับไม่ดังออกมาร่างในกระจกยิ้มช้าๆก่อนจะกระซิบ เจ้ากำลังปลุกมันขึ้นมาไม่มีทางหนีแล้ว ตอนที่สี่เสียงจากอดีต เช้าวันถัดมานาราตัดสินใจค้นหาความจริงเธอเดินทางไปยังห้องสมุดในเมืองเพื่อศึกษาประวัติของบ้านหลังนี้เธอค้นพบข่าวเก่าที่เล่าถึงเหตุการณ์ลึกลับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อห้าสิบปีก่อนมีรายงานว่าหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสายพินหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนหนึ่งและมีคนอ้างว่าได้ยินเสียงร้องไห้จากบ้านแม้ไม่มีใครอาศัยอยู่ นาราใจเต้นแรงเมื่อพบว่าหญิงสาวในรูปข่าวมีหน้าตาเหมือนกับผู้หญิงที่เธอเห็นในกระจกร่างกายของเธอรู้สึกเย็นเฉียบเธอถ่ายสำเนาข่าวนั้นกลับมาที่บ้านพร้อมกับหนังสือเกี่ยวกับคาถาและการปลดปล่อยวิญญาณ ตอนที่ห้า กุญแจสู่ความลับ คืนนั้นนาราได้ยินเสียงเคาะประตูอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นมาพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังดูคุ้นเคยเธอเดินตามเสียงไปจนถึงกระจกบานใหญ่เสียงในหัวของเธอชัดเจนยิ่งขึ้น กุญแจอยู่ในตู้ปล่อยฉันออกไป เธอรีบไปเปิดตู้ไม้เก่าที่ตั้งอยู่มุมห้องและพบกุญแจสนิมเครอะดอกหนึ่งนาราจับมันไว้แน่นหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวและความหวังเมื่อเธอใช้กุญแจไขประตูปริศนาประตูเปิดออกช้าๆเสียงลั่นของบานพับดังสะท้อนไปทั่ว ตอนที่หก พิธีปลดปล่อย ในห้องลับนั้นเธอพบโต๊ะบูชาที่เต็มไปด้วยเทียนไขและอักษรโบราณที่เขียนด้วยเลือดมีกระจกอีกบานหนึ่งตั้งอยู่ด้านในแต่กระจกนี้แตกเป็นเสียงเสียงนาราใช้หนังสือคาถาที่เธอศึกษาเพื่อทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณเสียงหัวเราะกรีดร้องดังขึ้นรอบตัวเธอเมื่อเธอท่องบทสวด เงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้เธอยิ้มอย่างสงบก่อนที่เงานั้นจะเลือนหายไปพร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้าย บ้านทั้งหลังกลับมาเงียบสงบอีกครั้งนารายืนมองกระจกที่แตกสลายด้วยความรู้สึกโล่งใจแต่ในเงาสะท้อนเธอสังเกตเห็นเงาของตัวเองยิ้มกลับมา ตอนจบความจริงในกระจก ในคืนที่เงียบสงบหลังพิธีปลดปล่อยนารานั่งอยู่ในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอยังรู้สึกถึงอุณหภูมิที่เย็นเยือกและเสียงกระซิบที่ยังวงเวียนในหูความสงบของบ้านที่กลับคืนมาทำให้เธอค่อยๆหายใจลึกขึ้นและรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่เธอหวังไว้ แต่ในความเงียบสงัดนั้นเองกระจกบานใหญ่ที่เคยสะท้อนเงาของหญิงสาวในชุดขาวกลับสะท้อนเงาของเธอเองทว่าเงานั้นกลับยิ้มให้เธอมันเป็นรอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นมาก่อนรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรู้สึกของการถูกปลดปล่อยและความพึงพอใจ นาราเดินไปที่กระจกด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยใจหนึ่งอยากจะหลีกเลี่ยงเงานั้นแต่เธอไม่สามารถละสายตาจากมันได้ขณะที่เธอมองเงาของตัวเองที่ยังยิ้มกลับมาอย่างไม่มีเหตุผลสายตาของเธอเบนลงไปที่ขอบกระจกและพบว่ามีตัวอักษรใหม่ปรากขึ้นที่กรอบกระจกตัวอักษรที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ราวกับเป็นคำสั่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอยังไม่เข้าใจ ใจของนาราสถานความจริงทั้งหมดเริ่มที่จะเปิดเผยออกมาในใจของเธอ เธอตระหนักได้ว่าหญิงสาวในชุดขาวไม่เคยถูกปลดปล่อยออกไปจากบ้านหลังนี้เธอเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่ถูกดึงมาใช้เพื่อปลุกคำสาปที่ฝังลึกในกระจกและบ้านหลังนี้ นาราเริ่มเข้าใจว่าเธอเองก็ไม่ต่างจากหญิงสาวในชุดขาวที่ไม่สามารถหลบหนีจากคำสาปนี้ได้ร่างของเธอเริ่มมีความรู้สึกเหมือนจะเลือนหายไปในกระจกและก่อนที่เธอจะทันได้ร้องออกมาเสียงสะท้อนจากกระจกดังขึ้นครั้งสุดท้าย มันจะไม่มีทางจบ กระจกแตกเป็นเสียงเสียงอีกครั้งสะท้อนภาพของบ้านที่กลับมาเป็นบ้านมรณะที่เต็มไปด้วยเงาและเสียงกระซิบสายลมที่พัดผ่านกลายเป็นเสียงร้องไห้สะอื้นที่ไม่มีที่มาที่ไปมันไม่ใช่แค่เสียงของหญิงสาวในชุดขาวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของทุกคนที่เคยตกเป็นเหยื่อในบ้านหลังนี้ ในที่สุดนาราก็เข้าใจเธอไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณแต่เธอกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันไปแล้ว